การเกษียณเกษมสันต์ เดือนกันยาการเกษียณเวียนมาถึง เคยซาบซึ้ง เคยร่วมงาน ร่วมสานฝัน เคยร่วมสุข ร่วมทุกข์มาด้วยกัน จนถึงวันต้องอำลาคงอาลัย ในภาพจำท่านทุ่มเททำหน้าที่ ท่านยึดมั่นความดีเป็นเรื่องใหญ่ ผู้อำนวยการคนเก่งชื่อสมใจ ยกนิ้วให้ยอดผู้บริหารงานโรงเรียน ครูมนตรีอนุสารสอนพละ เสียสละทั้งกายใจไม่เคยเปลี่ยน เป็นยอดครูฝ่ายปกครองของโรงเรียน ท่านพากเพียรทำหน้าที่มีผลงาน ครูระเบียบคงคาใสใครใครรัก ต่างประจักษ์ความดีมีไพศาล ท่านสอนวิทยาศาสตร์อย่างเชี่ยวชาญ ศิษย์กล่าวขานซึ้งซาบกราบด้วยใจ ขอสามท่านจงเกษียณเกษมสันต์ ขอทุกวันเริงรื่นชื่นสดใส สะยายโสมวิทยายิ่งอาลัย พระคุ้มภัยให้สามท่านสราญเทอญ โรงเรียนไสยโสมวิทยาก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2518 จนถึงวันนี้รวมอายุของโรงเรียน 47 ปี นับเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอควร และในห้วงเวลาที่ผ่านมานี้ โรงเรียนได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนทำให้โรงเรียนไสยโสมวิทยา มีชื่อเสียงจนเป็นที่ยอมรับในปัจจุบัน ในปีการศึกษา 2565 นี้ โรงเรียนไสยโสมวิทยา มีครูเกษียณอายุราชการหลายท่าน ซึ่งนับเป็นครูยุคแรกๆทั้งสิ้น และในโอกาสวันแสดงมุทิตาจิตนี้ จึงขอนำผู้มีเกียรติทุกท่าน มารู้จักเกียรติประวัติของคุณครูทั้ง3ท่าน ดังนี้ ท่านแรก ผู้อำนวยการดร.สมใจสืบวัฒนพงศ์กุล ท่านเกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2505 ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2527 ท่านสำเร็จการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยครูนครปฐม จังหวัดนครปฐม ต่อมาในปีพุทธศักราช 2538 ท่านสำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การสอนภาษาอังกฤษในฐานะภาษาต่างประเทศ จากมหาวิทยาลัยศิลปากร จังหวัดนครปฐม จากนั้นในปีพุทธศักราช 2549 สำเร็จการศึกษา ประกาศนียบัตรบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และในปีพุทธศักราช 2560 สำเร็จการศึกษา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยศิลปากร จังหวัดนครปฐม การทำงานสายบริหารของดร.สมใจสืบวัฒนพงศ์กุล ในปีพุทธศักราช 2544 ได้รักษาการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนมะขามสรรเสริญ จังหวัดจันทบุรี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2546 เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบางเลนวิทยา จังหวัดนครปฐม ในปีพุทธศักราช 2547 ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนไสยโสมวิทยาแห่งนี้ ต่อมาในพุทธศักราช 2556 ท่านได้ย้ายไปรับตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนสงวนหญิง จังหวัดสุพรรณบุรี ด้วยความรู้ความสามารถของท่าน ส่งผลให้ในปีพุทธศักราช 2562 ดร.สมใจสืบวัฒนพงศ์กุล สอบได้ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งคลีโคกช้างวิทยา จังหวัดสุพรรณบุรี และในวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนไสยโสมวิทยา จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผู้อำนวยการสมใจสืบวัฒนพงศ์กุล เป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพดี มีระเบียบวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา มีเมตตาธรรมต่อเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง ทุ่มเทอุทิศตน และเสียสละเวลาให้กับโรงเรียนไสยโสมวิทยาอย่างเต็มที่ พัฒนาให้โรงเรียนก้าวหน้าอย่างเต็มกำลัง จนทำให้ท่านเป็นที่รัก และได้รับการยกย่องจากคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชนเสมอมา ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครูรุ่นใหม่ เป็นผู้ที่ยึดมั่นในการทำความดีทุกด้าน นับเป็นผู้อำนวยการในดวงใจของเราชาวสระยายโสมวิทยา ท่านต่อมาครูระเบียบคงคาใส ประวัติการศึกษา ท่านจบการศึกษาระดับประถมศึกษา โดยในสมัยนั้นเรียกว่าป.7 จากโรงเรียนวัดยางสว่างอารมณ์ จังหวัดสุพรรณบุรี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา มศ. 3 จากโรงเรียนอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จากนั้นศึกษาต่อ มศ. 4 ถึงมศ. 5 ที่โรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี และในปีพุทธศักราช 2528 ท่านได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป ที่วิทยาลัยครูธนบุรี กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ ท่านเข้ารับราชการครั้งแรก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่โรงเรียนสวนแตงวิทยา ต่อมาในวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2536 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่โรงเรียนบ่อกรุวิทยา และในวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2538 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่โรงเรียนไสยโสมวิทยา จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ นับเป็นเวลา 29 ปี ที่ครูระเบียบคงคาใส ปฏิบัติหน้าที่รับราชการอย่างเสียสละ ทุ่มเทเวลาให้กับนักเรียน ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครูรุ่นหลัง ท่านเป็นครูที่มีเมตตา และเอาใจใส่ลูกศิษย์อย่างจริงจัง นับเป็นครูในดวงใจของนักเรียนโรงเรียนไสยโสมวิทยาอีกท่านหนึ่ง ท่านสุดท้าย ครูมนตรีอนุสาร ท่านเกิดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ท่านจบการศึกษาระดับประถมศึกษา ป.4 จากโรงเรียนวัดยางสว่างอารมณ์ ต่อมาในระดับชั้นป.5 ถึงป.7 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนวัดกลางบ้านดอน จังหวัดสุพรรณบุรี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา มศ.1 ถึงมศ. 4 ที่โรงเรียนอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จากนั้นในปีพุทธศักราช 2524 ได้ไปศึกษาต่อมศ. 5 ที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานี จังหวัดนครราชสีมา ในระดับอนุปริญญา ศึกษาจบได้ประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง สมัยก่อนเรียกว่า ปกศ.สูง วิชาเอกพลศึกษา ที่วิทยาลัยพลศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรี ในปีพุทธศักราช 2532 สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต เอกพลศึกษา ที่วิทยาลัยครูนครปฐม จังหวัดนครปฐม ประวัติการรับราชการ ท่านเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งครูหนึ่ง ที่โรงเรียนพระบางวิทยา จังหวัดนครสวรรค์ ต่อมาในวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2535 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 5 จังหวัดสุพรรณบุรี และในวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2540 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง ที่โรงเรียนไสยโสมวิทยาแห่งนี้ นับตั้งแต่ท่านมารับราชการที่โรงเรียนไสยโสมวิทยาในปีพุทธศักราช 2540 จนเกษียณอายุราชการ ท่านได้ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ ในการร่วมพัฒนานักเรียนโรงเรียนไสยโสมวิทยาอย่างต่อเนื่อง ท่านเป็นครูพละที่มีความสามารถเป็นอย่างยิ่ง เป็นผู้ประเมิน ผู้ตัดสินของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประเภทฟุตซอล และที่สำคัญ ท่านเป็นครูฝ่ายปกครองที่นักเรียนเคารพ คอยปลูกจิตสำนึก ปลูกฝังระเบียบวินัย และเอาใจใส่นักเรียนอย่างเคร่งครัด เป็นที่รักของนักเรียนทุกรุ่น จึงนับเป็นครูดีที่โรงเรียนไสยโสมวิทยาภาคภูมิใจ ผู้อำนวยการสมใจสืบวัฒนพงศ์กุล ครูระเบียบคงคาใส และครูมนตรีอนุสาร เป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณของความเป็นผู้ให้เสมอมา ทุ่มเท เสียสละให้กับงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย และปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ผลงานของท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โรงเรียนไสยโสมวิทยาแห่งนี้ สง่างาม มีชื่อเสียงจนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ในวาระที่ท่านทั้งสามตรากตรำทำงานบนถนนราชการมาอย่างยาวนาน พวกเราชาวโรงเรียนไสยโสมวิทยา รักและเคารพ พวกเราขอเก็บความทรงจำที่ดีนี้ไว้ตลอดไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยคุ้มครอง ดลบันดาลให้ท่านทั้งสามและครอบครัว ประสบแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป ด้วยรักจากใจ พวกเราชาวไสยโสมวิทยา
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู